สวัสดีครับ วันนี้ เป็น EP พิเศษนะครับ จะเรียกว่ารีวิวก็ได้ หรือจะมาขายก็ขายด้วยนะครับ แต่ก็จะมีบางตัวที่ขายบางตัวที่ไม่ได้ขายนะฮะ แต่ว่า EP นี้อยากจะมากึ่งกึ่งรีวิวกึ่งเปรียบเทียบนะครับ ของกีตาร์ Epiphone Les Paul คือที่เห็น 3 ตัวอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็น Epiphone Les Paul ที่ผลิต ต่างประเทศกัน มันจะมีจีนถูกไหมฮะ เกาหลี แล้วก็ญี่ปุ่น เนาะมาดูว่าในแต่ละตัวเนี่ยนะฮะมันมีความแตกต่างกันยังไง เนาะ ในนี้นะครับผมขาย 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวที่เป็นญี่ปุ่น แล้วก็ตัวที่เป็นจีน ส่วนที่เป็นเกาหลีอันนี้ผมเก็บไว้ใช้เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละตัวเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูใน รายละเอียดของแต่ละตัว ผมจะมาให้ดู ภายนอกก่อนว่ากีตาร์3ตัวนี้ภายนอกเป็นยังไงนะครับ ดูจาก headstock ก่อนเลย ตัวนี้นะครับ ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดนะครับ เป็น Epiphone เกาหลีนะครับ Epiphone เกาหลีเป็นเกาหลีปี 1994 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวกลางนะครับเป็น Epiphone ญี่ปุ่นนะครับ และตัวนี้เงาเงาใหม่ๆเลยนะครับ เป็น Epiphone Les Paul Standard Plustop Pro นะครับ ผลิตที่จีนเนาะ เทียบกัน 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวข้างหน้าเป็นเกาหลีนะครับ เป็นสี Honey Sunburst นะครับ ปี 1994 ตัวที่ 2 เป็น Heritage Cherry Sunburst นะครับ เป็นของญี่ปุ่น นะครับ ปี 1994 เหมือนกัน ส่วนตัวที่ 3 นี้เป็นตัว Standard Plustop Pro ผลิตที่จีน ปี 2016 นะครับ ปี 2016 อ่ะ มาดูกันทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ไล่แต่หัวนะครับ ตัวเกาหลีเนี่ย ลูกบิดอ่ะเขาจะเป็นลูกบิดของ เป็นวินเทจ เป็นทิวลิปวินเทจนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ มี serial ขึ้นมานะครับ ขึ้นต้นด้วย 41036 41 นะครับ แล้วก็เขียนว่า made in Korea นะครับ ที่ปิด truss rod เขียนคำว่า Gibson นะครับ ก็ ไล่มานะครับ แล้วก็ body นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันก็เป็นมอฮอกกานีนะครับ แล้วก็มีเป็น frame maple บางๆนะ ปี 94 เนี่ย maple frame เขาจะไม่แบบไม่จัดจ้านนะฮะ แบบนี้เนาะ ตัวนี้ผมขออนุญาตว่าตัวนี้ผมใช้เองนะครับ ก็ไม่ได้ขาย นะครับ มาดูด้านหลังกันจะชัด เพราะว่าทำไมถึงไม่ขาย เนื่องจากว่าตัวเนี้ย เหมือนถูกชะตาเนาะ แล้วก็ มีร่องรอยการใช้งาน เยอะพอสมควรก็ตามอายุมันนะฮะ เนาะ ก็มีร่องรอยการใช้งาน พอสมควรก็เลย ขอเก็บไว้ใช้เองดีกว่านะครับ นี่เป็นเกาหลี นะครับ ตัวเนี้ยความแตกต่างมันก็คือว่า ตัว bridge แล้วก็ saddle ครับ saddle เนี่ยจะเหมือนกับปัจจุบันแหละ saddle เหมือนปัจจุบันแล้วนะฮะ ส่วนตัว bridge ตัวเนี้ย จะไม่มีการล็อก ไม่มีเหมือนเหล็กบางๆที่มันจะมาล็อกไม่ให้มันหล่นนะฮะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะถ้าของปัจจุบันจะมีเหล็กบางๆที่ไม่ให้มันหล่นนะครับแล้วตัวนี้ตัดคอยไม่ได้ ดึงออกมาไม่ได้ คราวนี้ตัว rare item อันนี้ถือว่า rare มากเลยนะครับเป็นJapan ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้เป็น Japan ยามาโนะ ตัวนี้เป็น Japan ยามาโนะนะครับ ดูเป็นสี Heritage Cherry Sunburst เฟรมมันแบบ ให้ดูเฟรมใกล้ๆเลย สวยมากนะฮะตัวนี้ สวยมากๆ แล้วก็ ความแตกต่างของ Headstock ของ Japan เนี่ย Japan จะมี Headstock 2 รูปแบบนะฮะก็จะมีแบบที่เป็นเหมือน Epiphone ทั่วไปแบบนี้แล้วก็จะมี Headstock ที่เป็นแบบของ Gibson เนาะแต่ตัวนี้เป็น ตัวที่เป็นเหมือนของ Epiphone แล้วข้อสังเกตก็คือตรงโลโก้นะฮะ ตัวโลโก้ของ Japan จะเป็นสกรีน ส่วนของ เกาหลีมันจะเป็นคล้ายๆ abalone ซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็น abalone หรือเปล่าแต่ว่าถ้าผมดูตามเงาตามอะไรเงี้ยน่าจะเป็น abalone ซึ่งก็จะเหมือนกับของจีนนะครับ Made in China ก็เป็น abalone เหมือนกัน ลูกบิดเป็นลูกบิดวินเทจเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่ปิด truss rod เป็น Gibson นะเขียนว่า Gibson เหมือนกัน คราวนี้ ตัวที่แตกต่างที่แบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยเนี่ยคือตรงนี้ครับ Saddle เนี่ย เป็นแบบของวินเทจ เห็นไหม ขออนุญาตซูมเข้าไป ตัวนี้เป็นแบบของวินเทจเลย เนาะ วินเทจยังไงเรามาดูตัวที่ยึดกับ body ฮะ เห็นไหมจะไม่มีเหล็กเกลียวมันจะเป็นเหมือนเป็นเกลียวน็อตเล็กๆขัดระหว่างตัว body กับ saddle เลย นะครับ เนาะ แล้วเวลาปรับความสูงของ action เนี่ยก็ต้องหมุนตัวนี้เหมือน Gibson ไม่สามารถเอาไขควงมาหมุนตรงน็อตตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับของจีนปัจจุบัน จะเป็นแบบนี้ ของจีนปัจจุบันจะเป็นอย่างนี้ เราจะมีเหล็กอันนึงที่เอาไว้ทำเกลียวไว้ข้างในแล้วก็ ตัวปรับ action ก็จะหมุนเข้าไปในเกลียวที่เป็นเหล็กแล้วเราก็สามารถเอาน็อตเอาไขควงเนี่ย มาหมุนเพื่อตั้งตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยต้องเอานิ้วหมุนตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งเกาหลีก็เป็นเหมือนกันเกาหลีก็ สามารถใช้ไขควง หมุนได้เหมือนกันนะครับ เนาะ มาดูสภาพ ตัวนี้นะครับเป็นยังไง ตัวนี้สภาพผมบอกว่าในปี 94 อ่ะ สภาพน่าสะสมมากเลยนะ มีร่องรอยการใช้งานน้อยมาก แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบ เป็นความเสื่อมของแลกเกอร์ฮะ เห็นไหม มีแลกเกอร์เหมือนกับรอยร้าวๆของแลกเกอร์นิดนึง เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง เรามาดูด้านหลังกัน เดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ นี่ด้านหลังนะครับ มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับ มีรอยมีอะไรนิดๆหน่อย ตามอายุการใช้งานเนาะ1994 นี้ก็ 28 ปีใช่ไหมน่าจะ 28 ปีนะครับ ข้างบนหัว headstock ตัวนี้ปี 94 นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ 530 และตัวนี้ เป็น Les Paul ที่ถอดคอได้ เห็นไหม ตรงนี้เป็นคอที่สามารถถอดได้ แต่ คำว่า Les Paul ของ Japan เนี่ยมันหายากแล้วนะครับ แต่ Les Paul Japan ที่เป็นยามาโนะ ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่แหละ โดยปกติแล้วเขาจะมีถ้าสมมติถอดคอได้เขาจะมีน็อตหนึ่งตัวตรงนี้ เพื่อยึดคอกับ body ไว้นะครับ เป็น bolt on แต่มีน็อตแค่ตัวเดียวนะ จะมีน็อตอยู่นี้ แต่ตัวนี้หายากกว่า เพราะว่ามันไม่มีน็อต มันจะเชื่อมกันอยู่ข้างในโดยที่ไม่มีน็อต ซึ่งผมไปหาข้อมูลมานะครับว่า เฮ้ย ยามาโนะมีแบบนี้ด้วยใช่ไหม ปรากฏว่า มันมีเฉพาะล็อตแรกๆเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ 530 ถ้ามุดดูไปอย่างนี้ เป็นตัวที่ 530 น่าจะมีไม่ถึงพันตัวที่เป็นลักษณะนี้ อันนี้ข้อมูลไม่ชัวร์ แต่ว่าเท่าที่ดูส่วนใหญ่จะมีน็อตตรงนี้ แต่ถ้าล็อตแรกๆจะไม่มีนะครับ ในปี 94 จะไม่มีน็อต แต่พอผมเคยหาข้อมูลเจอปี 9 95 97 เนี่ย เขาจะมีน็อตตรงนี้ นะครับ หรือ 94 ช่วงปลายๆเนี่ย ก็จะมีน็อตเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ถือว่าโห หายากมากนะครับ รวมทั้งสภาพแบบนี้ อารมณ์อะไหล่ยังแบบไม่ค่อยขึ้นสนิมเท่าไหร่นะ ยังค่อนข้างจะเงาๆอยู่เลย ถ้าดูตามนี้ ถ้าผมถ่ายหลุดโฟกัสอะไรบ้างก็ขออภัยนะครับ คือ ถ่ายคนเดียว ถ่ายไปพูดไป เนาะ อ่ะ ตัวนี้ผมขายนะครับ ผมตั้งราคา ต้องขออนุญาตจริงๆ ถ้าราคาสูงไปต้องขอโทษด้วย ตัวเนี้ยราคาผมตั้งไว้เป็นราคาสะสมเลยนะ อยู่ที่ 16,000 บาทถ้วน 16,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ สภาพนี้เลยนะครับ ไปส่งถึงที่เหมือนเดิม เนาะใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตตัวนี้ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นกีตาร์ที่หายากและน่าสะสม ผมบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะเขา 16,000 อ่ะ ไปหา ตัว กีตาร์อื่นๆที่ใช้ความคุ้มค่าคุ้มราคาผมว่ามีตัวคุ้มกว่า นะครับแต่ถ้าสมมติอยากจะสะสม ว่าเป็นกีตาร์หายากตัวนี้ก็ เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน เนาะ เรื่องราคาลองไม่ดราม่ากันเนาะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ เป็นน้องเลยตัวนี้ อันนี้ Epiphone Les Paul Standard plustop Pro บอกเลยว่าตัวนี้ ผลิตที่จีน Epiphone ยุคหลังนะครับจะผลิตที่จีนหมดเลยเนาะ ผลิตที่จีนหมดเลยแต่ตัวนี้ขายที่สภาพคือแบบ ผมให้เป็น 99% เลยมั้ง มีน็อตมีสนิมนิดหน่อย นะครับน็อตมีสนิมนิดหน่อยตรงนี้ เนาะ ทุกอย่างเงาวับตัดคอยได้ ไม่เก่าแต่ยังเก่านะครับไม่เก่าแต่เก่า นี่ตัดคอยได้นะครับเงาวับเลยเปลี่ยนสายให้ใหม่เรียบร้อยหน้าหลัง ด้านหลัง แบบนี้นะครับลูกบิดได้เป็นของ Grover ก็นิ่ม จริงๆเอาตรงนะนิ่มกว่าลูกบิด วินเทจพวกนี้เยอะเนาะ คือบางคนบอกว่าไม่อยากได้ของจีนแต่ผมมองอีกแบบนึงนะ คือถ้าเอาไปใช้งานจริงๆจังๆแล้วอ่ะ ผมว่าของจีนคุณภาพก็ใช้ได้นะไม่ได้ทิ้งห่างพวกเกาหลีอะไรเท่าไหร่แต่ว่าพวกเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะได้ความเก่า เนาะความเก่าความวินเทจอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็น Epiphone Les Paul Standard plustop Pro ตัวนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ 11,900 บาทตัวนี้ต่อรองได้ นะครับราคาต่อรองได้ผมแถมกระเป๋าให้ด้วยใบหนึ่ง นะเป็นกระเป๋าใบหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าเป็น soft bag ครับ แถมให้ตัวหนึ่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมจะ test เสียงแบบ รอบนี้ขออนุญาตนะครับว่าจะ test เสียงเปรียบเทียบโดยที่ไม่ผ่านเอฟเฟกต์เลยบายพาสเข้า sound card เลยนะครับ ทั้ง3ตัวนะจะได้รู้กันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าเกาหลีเสียงดีญี่ปุ่นเสียงดี มันเป็นยังไงนะคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ โอเคอันนี้มาลองเสียงกันนะครับก็ตัวนี้เป็น ตัว Les Paul Standard plustop Pro นะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียงขออนุญาตไม่ตัดคอยเนาะเพื่อจะให้ได้น้ำเสียงที่เหมือนกันที่เป็น humbucker เหมือนกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมจับเลยคือตัวนี้คอบาง เทียบกับ2ตัวที่เป็นเกาหลีกับจีนเกาหลีกับญี่ปุ่นตัวนี้คอบางบางสุดเลย นะครับคอบางเนาะแล้วก็เสียงจีไม่มีเลยนะครับตัวนี้เสียงจีเสียงอะไรไม่มีเลยเสียงสะอาดมากอ่ะมา เราจะไล่ทีละ selector นะครับก็จะตัวนี้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนกีตาร์ไปเรื่อยนะครับ โอเค คราวนี้ มาฟังเสียงของตัว เกาหลีบ้าง โอเคนะครับตัวนี้เกาหลีเปิดวอลลุ่มสุดโทนสุดนะครับ ไปที่ตัวเน็กนะครับ ตัวนี้ คออ้วน อันนี้บอกเลยคนชอบคออ้วนก็จะเป็นเกาหลี นะครับแต่ตัวนี้ไม่ได้ขายเนาะ <laughs> เป็นเกาหลีนะครับ เกาหลีประมาณนี้นะครับจุดสังเกตเลยคือว่าคออ้วนนะครับส่วนเสียงเป็นไงลองคิดเอาเองแล้วกันผมก็ฟังไม่ออก <laughs> อ่ะต่อไป Japan Japan นะครับ เปิดวอลลุ่มสุดนะครับโทนสุด ไปที่ตัว เน็กนะครับ คอไม่หนาเท่าเกาหลีแต่ว่ามีความกลม กลม แต่ว่าอันนี้คอจะหนากว่าของจีนนะแต่ว่าจะได้ความกลม แล้วเหมือนคอจะเล็กๆนะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ เล่นเลยดีกว่า เป็นไงครับเสียงตัวนี้ แตกต่างไหมระหว่างจีนเกาหลี ญี่ปุ่น โอเค คราวนี้เรามาที่ selector ตัวผสมนะครับ อย่างที่บอกอันนี้ผมจะ test แบบ ไม่ผ่านเอฟเฟกเลย ต่อตรงเข้า sound card เลยนะครับนะ ตัวปิกอัพผสมนะครับ ญี่ปุ่นปิกอัพผสมเสียงประมาณนี้ย้อนกลับนะครับ test ย้อนกลับก็เป็นเกาหลี คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ไปเลยเกาหลีนะครับปิกอัพผสมนะ เกาหลีผ่านไปนะครับ ก็จะเป็นตัว ของจีน จับจีนแล้วคอบางดีจังใครสายปั่นสายโซโล่ผมว่าของจีนน่าจะเหมาะนะ อีกตัวผสมนะครับ อันนี้ของ จีน นะครับตอนนี้ปิกอัพ ตัว bridge นะครับตัว bridge โอเค ไปที่เกาหลี โอเค อันนี้รู้สึกมันจะ high output กว่าเนาะ ตัว bridge มันจะ high output กว่าตัวจีน แล้วสุดท้ายนะครับ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น โอเคนะครับ ก็ เท่าที่เอาว่าหูผมรู้สึกได้นะ หูผมรู้สึกว่าตัว เจแปนนะครับ ตัวญี่ปุ่นเนี่ย เสียงจะอ้วนกลมมากกว่า ออกมาเป็น มันดูเสียงใหญ่ๆอ่ะ หรือมัน high output ไม่รู้นะ มันเสียงออกกลมมากกว่า แล้วก็ลองมาก็เป็นตัวเกาหลี แล้วก็บางสุดก็จะเป็นตัวจีนนะครับ ส่วนคอ เรื่องคอผมว่า คอ ผมเป็นคนชอบกีตาร์คออ้วน ก็เลยเก็บตัวเกาหลีไว้ใช้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่อ้วนมากนะครับ แต่ก็ยังมีความกลมของตัวคออยู่ แต่ถ้าเป็นของจีนเนี่ย โอเคแหละมันไม่ได้บางเท่ากับพวก Ibanez หรืออะไรพวกนี้แต่ว่า เป็นคอค่อนข้างแบนนะครับเป็นคอแบนไม่ได้กลมมาข้างหลัง ไม่ได้แบบมันไม่ได้กลมเนี่ยอันนี้จะกลมกว่า ส่วน อันนี้ก็จะแบบอ้วนเลย ตัวเกาหลีก็จะอ้วนเลยนะครับ นอกนั้นก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจ ตัว ญี่ปุ่น 16,000 ถ้วนนะครับขอราคานี้เลยนะครับ 16,000 บาทนะครับ ก็ ถ้าราคาสูงไปนี่ต้องขออภัยจริงๆเนาะคือใจก็อยากเก็บแหละ เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติถ้าได้ราคาดีก็โอเคก็ถ้าราคานี้ก็พร้อมจะปล่อยนะครับ ก็อันนี้ตัวญี่ปุ่นแต่ว่าตัว อันนี้ ของจีนเนี่ย อันนี้ราคามาตรฐานที่ผมขายแล้วคือ 11,900 นะครับ Plastop Pro สภาพสวยมากตัวนี้บอกเลยขายอันนี้คือขายสภาพเลยแหละนะนี่ขายสภาพเลยเฟรมชัดเนาะ ตัวนี้ก็ตามอายุเขานะครับตามอายุเขาเกิดมา 28 ปีแล้วนะครับก็มีร่องรอยอะไรบ้างเล็กน้อยแต่ว่าใครที่ชอบสะสม หรือว่าชอบใน Epiphone ชอบ Les Paul ว่า ก็ควรมีนะเป็น Les Paul ที่ต่อคอแล้วไม่เห็นน็อตเนี่ย ไม่รู้จะหาได้ที่ไหน สวยจริงๆอ่ะโอเคครับคลิปนี้น่าจะยาวมากๆละ คงต้องไปก่อนนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ 16,000 11,900 นะ 16,000 11,900 2 ตัวนี้นะครับญี่ปุ่นกับจีน โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ